สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะบ้างมีของแถมจากแมกกาซีนญี่ปุ่นนะคะ2เล่มนะคะมา review ให้ชมกันค่ะคือแมกกาซีนญี่ปุ่นเนี่ยชอบมีของแถมอะไรน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะเล่มแรกเลยนะคะอันนี้เรียกว่าพลาดไม่ได้เลยดีกว่านะคะจากแมกกาซีน cancam นะคะฉบับเดือนกุมภาพันธ์นะคะเขาแถม ring light นี่เขาแถม ring light หัวใจนะคะซึ่งเป็น original ของเขาด้วยนะคะนี่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็จะเป็น seventeen นะคะฉบับเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันนะคะตัวนี้นะคะก็จะแถมเป็น smartphone lens นะคะเป็น 2 in 1 นะคะจาก Punius นะคะอันนี้ก็น่ารักมากนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะเอามาให้ชมกันเลยนะคะทั้งหมด2เล่มนะคะของแถมชิ้นแรกนะคะมาเป็นกล่องดีไซน์น่ารักมากๆเลยนะคะตัวนี้จะเป็น Selfie Light นะคะเป็น original จากทาง cancam นะคะหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะข้างในเป็นหัวใจ มีความแบบน่ารักมากๆตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะคะเราต้องใส่ถ่านเองนะคะตัวนี้มีความหนาเล็กน้อยนะคะตรงนี้เราต้องใส่ถ่านเองนะสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะเวลาเราเปิดมันจะได้แค่เปิดกับปิดนะคะก็เดี๋ยวดูทางนี้แล้วกัน อันนี้ก็คือเปิดนะคะแล้วก็ปิดคือไม่สามารถปรับระดับได้แต่แบบมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กมากๆเลยนะคะชิ้นนี้นะคะเวลาใช้นะคะคือง่ายมากแค่คลิปลงไปแบบนี้นะคะกะให้แบบตัวกล้องกับตัวหัวใจเนี่ยมันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะสำหรับกล้องหลังนะคะมันจะใช้ไม่ได้นะคะของ Samsung นะคะแต่ว่าของ iPhone น่าจะพอได้อยู่นะเพราะว่ากล้อง iPhone มันจะอยู่ขอบๆใช่ปะแต่กล้อง Samsung เนี่ยจะไม่ได้นะคะก็จะได้แค่ตัวเซลฟี่ข้างหน้าเท่านั้นนะคะทีนี้เนี่ยตัวถ้าจะเทียบกับตัว mini ring light ที่บ้องเคยมีอันนี้มันจะเป็นรุ่น USB นะคะก็เทียบไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวนี้ดีกว่านะคะแต่ตัวนี้มันก็จะแพงมีราคาของมันนะคะตัวนี้มันจะปรับระดับความเข้มความสว่างได้นะคะก็คือมีหลายระดับแต่ว่าอันนี้ก็ปรับไม่ได้นะคะแต่ว่าน่ารักกว่านะคะ ตัวนี้จะสว่างกว่าตัวนี้นะคะนี่เทียบกัน ก็เวลาถ่ายใกล้ๆนะคะเวลาที่เราแบบเซลฟี่ใกล้ๆที่ตาเนี่ยตรงในตาของเรามันจะเห็นเป็นหัวใจด้วยแบบอันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะก็อยากให้ลองกันนะคะเล่มนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคาไทยนะคะต้องซื้อที่คิโนคุนิยะนะคะจะอยู่ที่346 บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ จะได้ mini ring light แบบนี้เป็นรูปหัวใจด้วยน่ารักมากเลยนะคะยังไม่เห็นแบรนด์อื่นนะแต่ของ cancam มีเป็นของตัวเองนะคะก็ ห้ามพลาดเลยค่ะตอนนี้ยังมีขายอยู่นะรีบๆไปซื้อนะคะ
อันนี้นะคะก็ถ่ายในห้องที่มืดนะคะ มีแสงสว่างค่อนข้างน้อยนะคะนี่ต้องปิดม่าน black out สังเกตว่าวิดีโอ noise เต็มเลยนะคะ ตอนนี้พยายามแบบดึงขึ้นมา ก็เดี๋ยวมาลองเปิดไฟกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงตัวนี้พิง สว่างมากนะคะ ก็น่าดูขาวไปเลยอะ ปรับระดับไม่ได้นะจ๊ะ ก็มีระดับเดียวนะคะ อันนี้คือในภาวะที่ไม่มีแสงเลยแล้วแบบพอเราเปิดนะคะ ก็จะให้แสงประมาณนี้มันจะติดเขียวนิดนึงเนาะ
มาดูอีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็จะเป็น seventeen นะคะตัวนี้ ซึ่งเขาแถมตัว เลนส์นะคะของ Punius นะคะ หน้าตาเลนส์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ตัวเลนส์นะคะ เขาจะมีฝาปิดมาให้ด้วย ก็ค่อนข้างแบบน่ารักเลยทีเดียวนะคะ ก็เลนส์ที่เขาบอกนะคะ คือมันจะมี2เลนส์อยู่ข้างในนะคะ นั่นคือเลนส์ wide นะคะ ทีนี้เนี่ยเราสามารถถอดชิ้นเลนส์ตัวนี้ออกมาได้นะคะ พอเหลืออันเดียวปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเลนส์ macro นะคะ ก็คือจะถ่ายแบบไกลๆได้นะคะ เวลาใช้ ก็ใช้วิธีการคลิปลงไปแบบนี้เลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยตัวเลนส์ตัวนี้บอกไว้เลยนะคะว่าเหมาะกับคนที่ใช้ iPhone เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัว Samsung ที่ต้องใช้เนี่ยมันเป็นเลนส์ wide นะคะ ทีนี้เนี่ยพอหนีบเข้าไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นแบบเป็นขอบกลมๆไปเลยนะคะ <laughs> คือไม่ work อย่างแรงนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ข้างหลังนะคะ ตรงนี้ของ Samsung อะคลิปไม่ได้นะคะ คือมันโดนเลนส์นะคะ คือมันแบบ มันไม่ได้อะมันต้องเป็น iPhone นะคะ ก็อันนี้ดีไซน์มาเฉพาะ iPhone เท่านั้นนะคะ ใครที่จะซื้อก็ลองดูได้นะคะ เล่มนี้มันจะถูกกว่าด้วยนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่ 284 บาทนะคะ ก็จะได้ seventeen เล่มนี้ แล้วก็ได้เลนส์ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ถ่ายได้ทั้งเลนส์แบบ wide นะคะ มันจะทำให้ภาพของเราดูกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็เลนส์ macro ที่แบบซูมใกล้ๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าบังเจอของแถมอะไรที่มันแบบเจ๋งๆเก๋ๆอีกนะคะ ก็จะหยิบมา review ให้เพื่อนๆชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย